ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ค่ะคริสตศักราช 2023 นะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ที่อาจารย์จะพูดถึงความโดดเด่นของดวงดาวในแต่ละราศีนะคะ ครั้งที่ผ่านมาอาจารย์ก็ให้ความโดดเด่นของ 58 07 แล้วก็ 19 จริงๆแล้วมีแค่นี้ที่โดดเด่น แต่อาจารย์ก็อดห่วงจุดจอมฟ้าไม่ได้คือ ดาวพระจันทร์ดาวพระอังคารดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์2 3 4 6และดาวพระอังคารก็ได้ตำแหน่งดาวยงยศอังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรี ดาวพระพุธก็ได้ราชาโชคแล้วก็มหาจักรพุธสิงห์ธนูกันนี่อย่ากลัวว่าตัวสามส่วนดาวพระศุกร์เป็นน้ำในเรือนไฟซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่โดดเด่นหรอกแต่สถิตอยู่กับดาวพระอังคารสุขปากหวานอังคารรับเอาและคู่ธาตุน้ำ4 6และ2 4ก็คู่เพื่อนรัก และ2 3คู่เสน่หาสวยมากและสถิตอยู่ในจุดจอมฟ้าอีก แต่ความโดดเด่นที่ไม่สับสนเนี่ยก็จะเป็น07 58แล้วก็19แต่ใน EP นี้เราจะพูดถึงความโดดเด่นในแต่ละราศีราศีเมษ58 50 80 07และยัง78 75อีกนะคะ ต่อไปราศีพฤษภ07 19 58ต่อไปราศีมิถุนสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่ก็ระวัง19 36 64 42และก็23ต่อไปราศีกรกฎ19 12 58ต่อไปราศีสิงห์21 23 36 46และ24ต่อไปราศีกัน46 43 42 41และ19ต่อไปราศีตุลจันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์23 21 24 26 19และ27ต่อไปราศีพิจิก30 19 32 63 46ต่อไปราศีธนู58 78 75ต่อไปราศีมังกร78 58 19ต่อไปราศีกุม78 75 58 70ต่อไปราศีมีน75 78 58 07ครบแล้วนะคะก็ดูดีๆนะคะที่พูดถึงบ่อยก็น่าจะเป็น5807แล้วก็19 1เนี่ยมาเบิ้ลแล้วอาจจะยังมีเชื้ออยู่ 19 12 13 16 14 ยังได้เลย เพราะว่าดาวถึง 4 องค์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอาทิตย์และดาวพระอาทิตย์ก็ยังไปกุมกับดาวพระเกตอีกค่ะก็ในวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ